สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมา ส่งนางฟ้าไปสวรรค์นะจ๊ะมาร่วมส่งน้องเป็นครั้งสุดท้ายเนาะน้องบี ส่วนลูกในท้องของน้องส่งก่อนหน้าตั้งแต่วันอังคารจ้ะสติ๊กก็มามื้อนั้นแต่มาส่งตัวเล็กบ่ทัน มื้อนี้มาส่งน้องบีไปสวรรค์ตอนนี้กำลังสิเคลื่อนศพแล้วจ้ะสติ๊กก็มาได้สักพักแล้วแหละ เริ่มสิเคลื่อนศพแล้วจ้ะนี่ค่ะ ติ๊กก็มานั่งคุยกันกับญาติพี่น้อง มีแต่พี่แต่น้องเลยจ้ะ บัดนี้สิเคลื่อนศพแล้ว คู่กรณีเพิ่นก็มาร่วมงานด้วยจ้ะเพิ่นไปใส่แล้วเมื่อกี้นี่นั่งกินข้าว โต๊ะใกล้กันอยู่ คู่กรณีเพิ่นก็มาอยู่เด้อ
มาบ้าแหละ มาก็เอาถวายอยู่นี่แหละแม่เองเขามา
กูยังสิมาอยู่ไหนเขาต้องถวายกูอยู่นี่มัน
เออถวายอยู่นี่ ก็เดี๋ยวว่าเพิ่นบ่มา
เก็บบรรยากาศคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ตลาด คนมารวมส่งน้องหลายหลาย เพิ่นไปก่อนแล้วบ่นี่ โอ้เพิ่นไปป่าหรือไป ป่าซ่าเลยส่วนมาก คนหน้าคนบักหลายนี่ อ่ะ เราตึกก็สิบ่ได้ไปบ่ซะสิไปป่าเลยได้นี่บัดนี้ จะตกกันมา <laughs> เจ้าไปป่าเลยได้ไปเลยค่ะ เออผู้ไปก่อนก็ไปเลย มาเด้อพี่น้องวันนี้มาร่วมส่งน้องเป็นครั้งสุดท้าย จะเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ไปหาลูกลูกไปก่อนแล้ว
ไปไปมึงรู้จักกูไปเลย
เจ้าหา
กระโดดบ้านนะ เอ้ยตรงนี้
นี่ตอนโหนดซ้ำเดี๋ยวลูกจะ
คนมาส่งน้องหลายหลาย โอ้ทางพี่จ้ะ ไปพี่น้องรวมส่ง น้องครั้งสุดท้ายนำกัน สาวติ๊กถามบ่าวเคนเมื่อกี้นี่โทษยังนี่ ฮะ บ่าวเคนว่าด่าผัว <laughs> พี่น้องโทษด่าผัวเด้อนี่เด้อว่าซั่น
ภุมมานังเท วา นัง สันทังสุนวา จา ตุมมหา ราช เท วา สันธมนุสา เว สุง จา
สาวติ๊ก บ่กล้าไปหา ป้าเลยจ้ะ เพิ่นไห้อยู่ แฟนน้อง น้องน้อง ใส่รองเท้าได้บอก
ลูกหลานช่วยเก็บเก้าอี้แล้วก็ เศษขวดน้ำด้วยนะครับช่วยกันทำความสะอาดด้วย ลูกหลานครับญาติพี่น้อง ชาวกันมาขอแรงเก็บเก้าอี้ ขวดน้ำทำความสะอาด
บ่มีใครทำใจได้เนาะพี่น้องเนาะ ปกติเรามีแต่พ่อแม่ส่ง ลูกต้องส่งพ่อแม่ สติ๊กอะไรพ่อแม่ส่งลูกแบบนี้ถูกไทยก็ทุกข์เลยจ้ะ ภาพนี้มันเศร้าเลยพี่น้องเลย ถ้าเขาเลือกได้ขอให้ลูกส่งเฮา บ่อยากเป็นพ่อแม่ที่ส่งลูกเนาะ พี่น้องจ๊ะแล้วจากงาน ได้น้องหมากลับไปเลี้ยง นี่พ่อเขา
ได้ลูกสาวกับลูกชาย
นี่
ลักกี้
นี่ได้ลูกสาวกับลูกชายไปอย่างละหนึ่งตัวพี่น้องจ๋า
ลักกี้เดี๋ยว ลาบราดอร์
เดี๋ยวพ่อเขา
ลาบราดอร์นี่นะ
นี่พ่อลาบราดอร์ กิกิ
ลาบราดอร์
ลักกี้
ลาบราดอร์ปลอม สีดำ
<laughs>
ลาบราดอร์มันต้องสีน้ำตาลเหมือนกันนะ
นี่เหรอ
อ๋อ
เออใช่
ต้องเป็นสีนี่เหรอ
สายพันธุ์แท้ค่ะ
เออสีน้ำตาล
ว่ารู้คือกันเด้อ
อุ้ยตาอ้วนนี่
สวยงาม
รู้แต่ว่าอยากเลี้ยงรักน้อง
มันต้องสีน้ำตาล
รักน้อง
เออแม่เขาถึกรถชนเลยเนาะ แม่เขาถึกรถชนมือเดียวกันกับที่น้องบีถึกรถชนคือกันเพิ่นว่า
แม่เขาโดนรถทับ
ไปอยู่กับพี่เล็ก
เจ้าของ นี่พ่อเพิ่น
ไปอยู่กับพี่เล็กไปอยู่กับพี่เล็ก
นี่พ่อเพิ่นเด้อจันตัวนี้เลย นี่ ตัวอย่างใหญ่ ลักกี้ลักกี้ ลักกี้ลักกี้เอา
น่า
คือโบลุก <laughs>
ตาดุ นี่คู่นี้น่ารัก
นี่ นี่ยังไม่ตั้งชื่อ
เนี่ยดาตั้งแล้ว
ยังไม่ตั้งชื่อ ตัวนี้อีกหนึ่งตัว
จ้า
อ่ะพี่ไป
นี่
อืม
นี่
เอา
อืม
นี่
ลูกสาวเธอเอาไป
นี่ได้คู่หนึ่งสต๊อกก็ได้หนึ่งตัว
ลูกสาวเธอ ได้หนึ่งตัวเหมือนกัน
ไปหาเป่าๆจะ
ไปหาพี่เป่าเป่าเป่า
โอเคหาพี่เล็ก
<laughs> หน่ายศเชีย
แต่ว่าจะเอาตัวใน YouTube มา
นี่เด็กจะมีหางนี่ไง มันมีหางนี่ไง
หางดำ หางดำเออทำไมหน้ามันย่นเออหน้าขนมาคือนุ่มแท้ เอ๊ะทำไมขนนุ่มจังเลย
ไอ้ดำปื้อ
เออนี่ไงดำไม่ลี
ไอ้ดำ
ดำปือ
ดำจะตา มึงหางดิ
เธอจะเป็นตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรไม่รู้ไม่มีหาง
เธอจะเป็นตัวอะไรเนี่ย หางก็มีแค่นี้บ่เลย
นี่แค่นี้มันเลย
ลงหาง
กลับมาพันให้ ไอ้ตุด
เฮ้ย
ไอ้กุด
เห็น
ทำไมไม่มีหางหิวนมแล้ว
คน
แล้ว
นุ่มคนย่นย่น
ตัวนี้ขนนุ่นเลย
ไปต้องออกไปซื้อหัวอาหารให้ด้วยนี่คลินิกเมื่อกี้นี่เพิ่น
อุ้ย
กิน นมแพะก้อนเพื่อนให้นมแพะมานำ
เฮ้ยไปนอนกับฉันไหม นอนกับฉันไหม
ให้นมแพะกินอาหารเม็ดหรือกินอาหารเหลว
หันเปียกหันเล็บ
เกิดวันที่10
เฮ้ยเดือน
เกิดที่ 10 กรกฎาคม
กรกฎาคม 10 สิงหานี่ก็ครบ1 เดือน
10กรกฎาคม
โอ้บุคคลบึงหนังยศนะนะ
กรกฎาคม กรกฎาคม
ย่นย่นทำไมมันย่นอ่ะ
ตอนนี้มากี่วันแล้วนี่ ยังไม่ถึงเดือนวันนี้ที่ 8วันที่10ครบเดือน
ยังถึงเดือน
ให้ดูหน้าสิหน้าตะย่นนะ
น่าสิ หนูได้บ้านใหม่แล้วนะครับโอ้ตัวเมีย ตอนนี้ตัวเมียหุ่นตัวผู้หุ่น กินนมแพะ สต๊อกก็ได้มา1ตัว
เดินเดินเดิน
มีค่าขนมนิดหน่อย
ทำนา ทำนาทำนา
จุกกระปุกมาก
น่าจะพกมา
ต้องยังบอกกล้าอาบน้ำให้อาบน้ำได้ยังนี่
มุดถุงนม ยัง
ต้องเอา ผ้าชุบ เช็ดเอาเนาะ
ตัวเท่า ใหญ่กว่าแมวอีก
เล็บยาว
ใหญ่กว่าแมวเขาอีก
ที่ใหญ่อยู่แล้ว
แมวเขาเกิดมาตั้งนานแล้วพี่บ่ใหญ่สักที
เล็บมัน
ดู
ใหญ่
ทำหน้าสิ
ตัวใหญ่ไหม
ทำไมทำหน้าอย่างนี้ล่ะ
จะหน้าตาเหมือนแบบนี้ไหมจะหน้าตาแบบนี้ไหมดำๆแบบนี้ไหม
นี่ บางแก้ว
อันนี้ไปมุดขี้เถ้าขี้มิ่นหมอมา
จากตาสีฟ้าฟ้า
ลักกินข้าวแน่เลยนี่
จากตาสี
<laughs>
ลักกินข้าวแน่เลยนี่
ฟ้าฟ้า
บอก
ข้าวบอกกินต้มไว้อยู่เตาไฟ
แม่นเดี๋ยวเท่เลย
นี่ดิ
ขปุ้น
หลักฐาน
จากตาสีฟ้าเป็นตาสีเหลืองเรียบร้อย
ขปุ้น
นี่ดิ
โอ้
หลักฐานฮะ
ย รักกินเข่าในหมอแน่เลยแบบนี้
ทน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 
มินหม้อติดหน้าปานนี่ฮะ
ทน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 
นี่ดิ
ทนทนทน
บางแก้วน้องหญิง
ทนทน
บางแก้วสังน้ำขึ้นยาวแท้บางแก้วอย่างนี้
กลับมาบ้านแล้ว
บางแก้วอย่างนี้
นุ่มนิ่ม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 
ไปส่งน้องแล
เอาน้องเข้าไปอยู่ในบ้าน้
วส่งน้องขึ้นสวรรค์
อันนี้
คนอยู่ก็สู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้คนอยู่นั่นแหละเนาะ
นี่
นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติเพื่อนวะ
ไปเอา ดาว
บอกแค่ลาพี่น้องแล้วเฮาก็ได้
ครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
อัปเดตต่อไปเรื่อยๆ
ขอชื่อนะ
นึกซื่อจาก
ชื่ออะไรไอ้ดำกับไอ้แดง ตั้งชื่อก็เด้อได้ชื่อเดี๋ยวค่อยมาบอกพี่น้อง
ไอ้ดำมันเป็นนักเลง
ว่าสองตัวนี้ชื่ออะไร